สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญา สุขสวัสดิ์กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้หนูจะมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าหน้าที่ห้า เอแอคือแอคคืออาคาเทเอเนเทน accountant พนักงานบัญชี เอแอคือแอคเทอเอเธอ actor นักแสดงชาย เอแอคือแอคเทเอสเทส actress นักแสดงหญิง เอ เออาร์เดอาร์เวเอ็น
อือฮึ
เอ เอแอเดเอแอเดแอคเวเอ็นเวนเจอเอเจอ
แอร์
adventure การผจญภัย เอแอเพแอปเพเอียเพีย appear ปรากฏ เอเออาอาร์เอียเรียเอแอแอร์เอียเรีย area บริเวณ เออาอาเธอเอออเออออเธอเอเธออเธอนักเขียน เบอร์อีบีเฮไอเดอะไฮบีไฮด้านหลัง เบอร์โอเวอร์โบเป่า ขอบคุณค่ะ